สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักสามเศร้านะคะ ของชาวธาตุลมนะ ชาวธาตุลมคือชาวราศีเมถุนตุลและกุมนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 ค่ะ เรามาดูว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุลมก่อนนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาขาด2เหรียญตัดกันไม่ขาดนะคะในตรงนี้ เหมือนกับว่าในหลาย ๆ คู่ค่ะที่ผ่านมาอาจจะเคยบอกเลิกบอกยุติความสัมพันธ์ move on กันไปกับปัญหาเหล่านี้นะคะ กับปัญหาเรื่องความสัมพันธ์แบบเรา3คนที่ชาวธาตุลมทนไม่ได้อีกต่อไป หรือ เขากับคุณมีปัญหากันแล้วมันทำให้ห่างเหินกัน ทำให้เหมือนกับว่า แยกกันห่างกันสักพักหนึ่งนะคะ ในช่วงเดือนนี้เนาะจะมีการกลับมา return คืนดีจะมีการกลับมาพูดคุยกันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ10เหรียญ The Chariot ยังตัดไม่ขาดเนาะKing of Pentacles ยังรักเขาอยู่ค่ะในตรงนี้ เหมือนกับว่าบางทีก็บางครั้งก็ปากแข็งเนาะแต่ในใจแล้วใจอ่อนค่ะ เหมือนหายโกรธหายงอนแล้วพอเขากลับเข้ามาก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขา6ไม้ค่ะ เริ่มต้นกันใหม่เนาะ Page of Cup ทั้งที่ไม่ได้มั่นใจทั้งที่ยังไม่ได้แบบเชื่อใจได้ 100% แต่ว่ามันเหมือนกับสุดท้ายแล้วยังต้องการเขาอยู่ ก็เลือกที่จะให้โอกาสเขา5เหรียญค่ะ ความน้อยใจที่คุณรู้สึกกับเขาเนาะ อยากให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิม อยากให้เขากลับมารักคุณเหมือนเดิมค่ะ Nine of Wands ตัวคุณเองจริงจังล่ะกับความสัมพันธ์เนี้ย คุณไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนใจเนาะ คุณคิดที่จะให้โอกาสเขาที่จะเคลียร์ตัวเองมากกว่า คุณคิดที่จะให้เขาจบปัญหานี้มากกว่าค่ะ 4ถ้วย ในใจยังไม่ได้ให้อภัยเขา 100% นะ แต่ว่ามันเหมือนกับ ก็ใจอ่อนแหละ ก็เปิดโอกาสให้เขาเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็มันไม่ได้ร้อยใจยัง มันเต็มไปด้วยความหวั่นความหวาดระแวง The Hermit ค่ะ ความรักที่ไม่หวานแหววไม่โรแมนติกเนาะ บางทีบางครั้งมัน รักไม่บอกชอบไม่บอกหรือรู้สึกยังไงแล้วมันไม่ได้เปิดอกเปิดใจคุยกันนะคะ มันก็เลยทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างมันยังคลุมเครือไม่ชัดเจนอยู่ แล้วก็ปัญหาที่มันเกิดขึ้นหลัก ๆ แล้วเนาะในตรงเนี้ย ตัวชาวธาตุลมเองอะจริงๆแล้วก็รับไม่ได้แหละ จริงๆแล้วไม่อยากรับไม่อยากแบกไม่อยากรับรู้อะไรทั้งนั้นที่เขาทำให้คุณเศร้าทำให้คุณเสียใจทำให้คุณผิดหวังอะค่ะ แต่พลังงานตรงนี้ตัวคุณเองก็ตัดเขาไม่ได้จริงๆ ตัวคุณเองก็ยังเลือกที่จะให้โอกาสเขาอยู่ เพราะยังไงแล้วเขาก็คือทุกสิ่งทุกอย่างของคุณ มีเขาอยู่คุณก็อุ่นใจ แล้วคุณยังนึกถึงความรักครั้งเก่าครั้งก่อนที่เหมือนกับว่า คุณกับเขาอยู่ด้วยกันแค่สองคน มีแค่เรากับเรา มีแค่คุณกับเขา แล้วมันทำให้คุณรู้สึกถึงวันเก่าๆอะ อยากให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมอะค่ะ ณ วันนี้เวลานี้บอกเลยว่า ไม่ได้มั่นใจแต่ยังเลือกที่จะให้โอกาสเขาอยู่ เลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ เลือกที่จะไปต่อความสัมพันธ์เนี้ย โดยที่ว่า ขอต่ออีกสักครั้ง ลองอีกสักครั้งหนึ่ง ลองดูว่ามันจะสามารถเคลียร์ได้ไหม เขาจะสามารถเคลียร์ตัวเองได้ไหม ตรงนี้เลือกที่จะให้โอกาสเขาอยู่ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็น5ดาบนะคะ ตอนนี้เขาก็วุ่นวายใจแหละ ก็ไม่ได้สุขใจนะ ก็ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเป็นแบบความรักแบบชั่วครู่ชั่วคราว หรือว่าใจที่เผลอที่พลั้งไปชั่วครู่ชั่วคราวอะค่ะ The Lover ขึ้นมาเนาะ 4ถ้วย 7ไม้ ถ้าถามว่าเขาจริงจังกับบุคคลที่3 100%ไหม ก็ไม่ค่ะ ไม่ได้จริงจังเต็มร้อย มันเป็นอะไรที่ เป็นความรักแบบ เหมือนเขาเรียกว่ามันเป็นความต้องการมากกว่า ในตรงเนี้ย ก็พลังงานเขาขึ้นมาเนาะ 7ไม้ค่ะ เขาก็กลุ้มใจกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น ก็อยากจะเคลียร์เหมือนกันแหละ Page of Swords แต่เหมือนกับว่าด้วยความมีเสน่ห์ของเขาด้วย แล้วก็ด้วยความเขาอาจจะเป็นคนขี้เบื่อง่ายด้วยแหละ คนคนนี้นะ พลังงานขึ้นมาค่ะ The Empress 2ดาบ ตัดใครไม่ได้เลย คุณเขาก็ตัดไม่ได้ อีกคนนึงเขาก็ยังตัดไม่ได้ 9ไม้ ปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆค่ะ ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะ Eight of Swords ในตรงนี้ค่ะ ยังไงแล้วเขายังเลือกคุณอยู่ The Tower เหมือนกับว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเขารู้ตัวนะ เขาก็พยายามปรับพยายามแก้แต่ว่าถ้าจะให้มัน 100% เลย เขายังไม่ทำ เขายังมาทำให้มันเป็น 100% ไม่ได้อะ เขายังตัดใครคนหนึ่งไม่ได้ 100% แล้วมันก็เหมือนกับว่า มันไม่ใช่เขาตบมือข้างเดียวด้วยไง บุคคลที่3เขาก็ยังวนเวียนอยู่ใกล้ๆตัว เขาก็พยายามตัดอยู่อะค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายเนาะในตรงนี้ การกลับมาครั้งนี้นะคะ เขากลับมาเพราะว่ายังไงแล้วเขาคิดแล้วว่า คุณยังเป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขาอะ ยังเป็นคนที่เขายังต้องการอยู่ด้วย ยังต้องการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ แต่ก็เหมือนกับว่าถ้าจะให้เคลียร์ตัวเองแบบ 100% เลยอะด้วยพลังงานแล้วอะมันยังเคลียร์ไม่ได้ 100% นะแล้วปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นมันก็ยัง คงมีพลังงานขึ้นมาอยู่อะค่ะในตรงนี้ค่ะพลังงานขึ้นมาเขากับคุณจะมีประเด็นกันได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ มันยังไม่ได้แบบ สามารถที่จะไม่คิดได้สามารถที่จะไม่ทำให้มัน เขาเรียกอะไรทำให้มันเชื่อใจได้ 100% จริงๆอะมันยังทำไม่ได้ไงแล้วเวลาที่ มันเกิดปัญหากันอะเรื่องเล็กๆมันจะมักจะบานปลายเป็นเรื่องใหญ่เสมอค่ะ ในช่วงเดือนนี้ก็เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นก็คือเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งสำหรับคู่ที่ห่างๆกันไปแยกย้ายกันไปเนาะจะมีการกลับมาขอรีเทิร์นคืนดีแบบบางทีบางครั้งก็มาแบบปุ๊บปั๊บไม่ทันตั้งตัวค่ะและอีกในหนึ่งก็เหมือนว่าในหลายๆคู่อาจจะเกิดปัญหากันได้ระหว่างคุณกับเขาเนาะพลังงานของเขาขึ้นมาเหมือนกับว่าประเด็นปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องของความหึงหวงนี่แหละ ความไม่เข้าใจกันกับเรื่องเดิมๆปัญหาเดิมๆเนี่ยแหละค่ะ ที่มันจะทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้อีกเนาะในช่วงเดือนนี้ โอเคค่ะเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเนาะระหว่างคุณกับเขา ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็น Strength ค่ะ สุดท้ายแล้วก็ เขาก็ยังเป็นคนที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณแหละเราก็มันไม่ว่ามันจะเกิดปัญหาขึ้นมากมายแค่ไหนอะค่ะสุดท้ายแล้วอะ คุณก็ยังอยากที่จะมีเขาไว้ข้างๆกายยังอยากอยู่ใกล้ๆเขาเขายังต้องการคุณคุณยังต้องการเขาอะค่ะตัดกันไม่ขาดเนาะในตรงนี้ The Chariot ขึ้นมานะคะ มันยังไม่เคลียร์ 100% The Hanged Man ก็ยัง มีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากมีเรื่องให้กลุ้มใจอยู่นะคะในตรงนี้ King of Wands คุณอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับมาเป็นเหมือนเดิม อยากให้พลังงานความรักความสัมพันธ์กลับมาแบบเชื่อใจกันได้เหมือนเดิมอะค่ะ6ถ้วย อย่างที่บอกค่ะปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นยังไงแล้วคุณพร้อมที่จะให้อภัยเขาคุณพร้อมที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้โดยที่ให้โอกาสเขาอะค่ะ สี่ไม้นะคะยังเลือกครอบครัวอยู่เนาะยังเลือกความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามัน เขาเรียกอะไรมันจริงจังอะมันคุณไม่ได้คิดที่จะคบเขาแบบเล่นๆอะ ไม่ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรหรือว่าเขาทำผิดมากน้อยแค่ไหนอะ ตัวคุณเองก็เหมือนกับสุดท้ายแล้วก็เลือกที่จะให้โอกาสเขา The Wheel of Fortune ค่ะ Nine of Cups นะคะ 4ดาบค่ะและตามมาด้วย5ดาบ พลังงานระหว่างคุณกับเขาค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์มันก็เหมือนกับรักๆเลิกๆก็ยังมีอยู่ในบางคู่นะคะ และในหลายๆคู่ก็ยังเป็นเรื่องที่ชาวธาตุลมอะค่ะ ยังคงมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้กลุ้มใจอยู่ แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วมันก็ยังรักกันอยู่อะ ความรักยังอยู่ แล้วก็ เหมือนกับว่าชาวธาตุลมอะค่ะ พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะรักษาแล้วประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้เนาะ ในหลายๆทีในหลายๆคราวอะค่ะ มันก็เกินขีดจำกัดเนาะ โดยที่ว่ามันหมดความอดทนมันก็กลายเป็นทะเลาะเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะ มันก็ยังมีปัญหาวนเวียนกันอยู่แบบนี้ค่ะ มันยังไม่เขาเรียกอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างมันยังไม่คลี่คลายอะ มันเหมือนกับว่าเขาก็ยังไม่ได้เคลียร์ตัวเองอะค่ะ มันยังมีพลังงานของ ความไม่เข้าใจกันยังเกิดขึ้นอยู่อะ แนวโน้มความสัมพันธ์ก็ถือว่ายังไม่ได้ราบรื่นอะค่ะ แต่ว่ายังไงแล้วมันเหมือนกับ คุณให้โอกาสเขาเสมออะ แต่ตัวเขาเองก็เหมือนพยายามนะ แต่ก็ไม่ได้ถึงที่สุด สุดท้ายแล้วมันไม่ได้พาตัวคุณเอง หลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันก็ยังคงมีเรื่องกลุ้มใจ มีเรื่องเครียด มีเรื่องให้คิดอยู่ มีเรื่องให้ทะเลาะกันได้อยู่อะค่ะ ก็ถือว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ไม่ได้ราบรื่นเนาะ แล้วก็ยังคงวุ่นวายอยู่กับความสัมพันธ์แบบเราสามคน มันไม่เคลียร์ ยังคงเป็นประเด็นกันอยู่อะค่ะ ระหว่างคุณกับเขา โอเคค่ะ เรามาดูกันว่าตัวชาวธาตุลมนะคะ จะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้ได้ไหมเอ่ย ค่ะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็น Nine of Wands นะคะ ยังคงมั่นคงกับเขาอยู่นะ Temperance ยังคงบังคับประคองความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะ The High Priestess ก็มันยังเป็นความอึมครึมไม่ชัดเจนค่ะ รักซ้อนซ่อนรักอยู่นะ พลังงานของ5ถ้วยเขายังคงทำให้คุณผิดหวัง ยังคงมีเรื่องที่ ทำให้คุณไม่สบายใจอยู่อะค่ะ พลังงานของ6ดาบเนาะ ยังไม่หลุดพ้นจากความสัมพันธ์ แล้วก็อีกในหนึ่งก็เหมือนกับว่าตราบใดอะค่ะ ที่คุณยังให้โอกาสเขา มันก็ยังวนเวียนอยู่แบบนี้ นอกจากว่าชาวธาตุลมอะค่ะ จะ เขาเรียกอะไร เข้มแข็งพอที่จะพาตัวเองก้าวออกไปจากสถานการณ์นี้ พาตัวเอง move on ไปจากความสัมพันธ์นี้นั่นแหละค่ะ คุณจะถึงจะสามารถจะหลุดพ้นจากตรงนี้ได้ ถ้าตราบใดที่คุณยังให้โอกาสเขา แล้วก็ ยังคงเลือกที่จะประคับประคองความสัมพันธ์น้อย มันยังไม่สามารถที่จะหลุดพ้นไปได้อะค่ะ จากความสัมพันธ์นี้ โอเคค่ะ เรามาดูกันว่าเขาคิดจะตัดคุณไหมคะ The Empress ค่ะ คุณยังเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขาอยู่นะ 5เหรียญ แต่ เขาเรียกอะไร มันเหมือนกับว่าเขาก็ ไม่ค่อยมีเวลาที่จะเทคแคร์ดูแลคุณหรือว่า เขาขาด ความหวานอะเหมือนกับขาดการดูแลเทคแคร์คุณไปอะค่ะ 10 ไม้นะคะ 4 ถ้วยและ 5 ไม้ อุปสรรคปัญหายังอยู่เนาะ ถ้าถามว่าเขาตัดคุณไหม เขาก็ตัดคุณไม่ได้เหมือนกัน พลังงานของเขาก็ยังมีใจให้กับคุณอยู่ คุณก็ยังเป็นหมายเลขหนึ่งของเขาอยู่อะ แต่ว่าถ้าถามว่าเขาแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ไหม ยังค่ะ แต่เขายังไม่ได้คิดที่จะตัดคุณนะ โอเคค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าคุณจะตัดเขาได้ไหมเอ่ย 9 ไม้ค่ะ 8 เหรียญ Justice The Hierophant Death ตอนนี้ก็ยากค่ะ คุณก็ตัดเขาไม่ได้เช่นกันเนาะ ตัวคุณเองก็ไม่สามารถจะตัดใจจากเขาได้เช่นกันนะคะ ด้วยพลังงานในตรงนี้ยังหลุดพ้นกันไม่ได้ด้วย บุญธรรมกรรมแต่งด้วยนะระหว่างคุณกับเขาบางทีความรักความสัมพันธ์ได้ไม่ราบรื่น ต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เนื่องด้วยจาก กรรมเก่าที่คุณทำร่วมกันมาค่ะ ในตรงนี้คู่ของคุณก็การเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะเป็นเรื่องของเบื้องบนกำหนดไว้อะค่ะ มีพลังงานของ The Hierophant พลังงานของความสัมพันธ์ที่แล้วมันเหมือนถูกกำหนดไว้แล้วให้ต้องมาเจอกัน จะดีจะร้ายหรือว่าจะราบรื่นหรือว่าจะไม่ราบรื่นนี่ก็ขึ้นอยู่กับผลบุญที่คุณทำร่วมกันมาด้วยอะค่ะ ตรงนี้คุณยังเลือกที่จะให้โอกาสเขาเลือกที่จะ ยังไงแล้วเขายังเป็นตัวจริงของคุณอยู่อะ เลือกที่จะ ปรับปรุงเขามากกว่า หรือว่าเลือกที่จะให้เขาได้แก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปอะค่ะ อยากจบกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันจบในที่นี้หมายถึงว่า อยากให้เขาเคลียร์ตัวเองให้จบกับบุคคลที่3ไม่ให้มีคนที่3เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ คุณต้องการความผูกพันเดิมๆความรู้สึกเดิมๆบรรยากาศเดิมๆกลับมาค่ะ คุณตัดเขาไม่ได้เช่นกันนะคะ ในตรงนี้ยังรักยังรอแล้วยังเลือกที่จะให้โอกาสเขาอยู่ค่ะ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุลมนะคะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเรา3คนเนาะ ยังไงแล้วบอกเลยว่าก็ยังมีปัญหายังมีประเด็นกันอยู่ ยังไม่สามารถจะตัดจะเคลียร์กันได้อะค่ะ มันเหมือนกับว่าเขายังไม่สามารถที่จะ ตัดกับใครอีกคนหนึ่งได้ด้วย หรือว่า ใครคนหนึ่งก็ยังพัวพันอยู่ยังวนเวียนอยู่รอบๆตัวคุณกับเขา มันก็เลยยังไม่สามารถทำให้หลุดพ้นจาก ความสัมพันธ์รักสามเศร้าเรา3คนได้นะคะ
ยังไงแล้ว Mika ก็ขอให้ชาวธาตุลมนะคะ ราศีเมถุนตุลและกุมเนาะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆ ไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วขอให้ความรักกลับมาสมหวัง happy ending อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ